อยากจะขอกาแฟสักแก้วหนึ่ง ให้มือได้อบอุ่น เมื่อฉันได้กุมเอาไว้ ให้เหมือนเป็นมือเธอ ในวันที่ฉันเหงาใจ แม้รู้ไม่มีอะไรแทนที่เธอได้เลย
กาแฟ CSK สูตรดูแลสายตา มีสารสกัดดอกดาวเรืองบำรุงสายตา สารสกัดดอกอัญชันชะลอความเสื่อมของดวงตาและจอประสาทตา ป้องกันจอประสาทตาเสื่อมลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจก ช่วยทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดในจอประสาทตาดีขึ้น ทำให้เส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงดวงตาแข็งแรง ไม่เปราะแตกง่าย สารสกัดโกจิเบอรี่ช่วยลดการเสื่อมสภาพของดวงตาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นด้านความคมชัด ผงกากถั่วดาวอินคาลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อดวงตา แอลคาเนทีนช่วยในการผลิตพลังงานสำหรับเซลล์ โดยส่งกรดไขมันไปใช้งานในการเผาผลาญ สารสกัดเห็ดหลินจือช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลังบรรเทาอาการอ่อนเพลียบำรุงสายตา สารสกัดถั่งเช่าป้องกันดวงตาจากแสงแดดแสงสีฟ้าเพิ่มการมองเห็นฟื้นบำรุงดวงตา และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคทางตา ตัดสินใจสั่งซื้อเลยเพื่อดวงตาคู่สำคัญหนึ่งเดียวในชีวิตคุณ